สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสองสี่สหายหาสาระนะครับ วันนี้ผมก็อาจจะมาแนะนำวิธีการการเข้าของ K-Plus นะครับ ในกรณีเราลบเราลบแอป หรือว่าเราเปลี่ยนเครื่องนะครับ เราสามารถกู้ได้นะ แต่ว่ามันต้องเป็นซิมที่เราเคยผูกกับธนาคารกสิกรไทยนะครับถ้าไม่ใช่ซิมที่เราเคยผูกอ่ะมันจะให้สมัครใหม่นะ มันจะให้มีวันเดือนปีเกิดบัตรประชาชนนะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์ที่เราผูกกับบัญชีมันจะให้ขึ้นแค่ใส่แค่เลขที่อยู่บัญชีนะครับ แล้วก็ให้ใส่รหัสบัตรประชาชนนะครับ ก็ใส่สองอย่างก็เข้าได้เลยนะ อันนี้มันสามารถเข้ากู้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ในส่วนของเลขบัญชีแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วก็ เราก็ใส่รหัสผ่านของเรานะครับ แล้วก็สามารถเข้าได้เลยนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ง่ายๆนะ อ่ะต่อไปแล้วก็กรอกรหัสอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าโอเคนะครับกรอกเสร็จเรียบร้อยก็กดยอมรับนะครับ มันก็จะเข้าในส่วนของบัญชีของเรานะ อ่ะก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ K-Plus นะครับ ก็เข้าง่ายๆนะครับ นี่ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ